ตู้เก็บของนะคะเป็นตู้ที่มีความสำคัญกับทุกๆบ้านเลยก็ว่าได้ บางทีเราอยู่บ้านทำบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว พอหันไปหันมาของเต็มบ้าน ก็สั่งผลิตตู้เก็บของได้ค่ะ ตู้เก็บของเนี่ยด้านล่างเป็นลิ้นชักด้านบนเป็นตู้บานเปิดแบบนี้ ไม่ว่าจะเก็บเป็นของใช้หนังสือหรือของโชว์หรือจะเป็นลิ้นชักที่ไว้เก็บของกระจุกกระจิกเนี่ยจะทำให้บ้านเรียบร้อยขึ้นมากเลย ตู้ใบนี้มันเป็น section หนึ่งช่องเนี่ยจะอยู่ที่ ล็อกละ 80 เซนนะคะล็อกละ 80 เซนวางต่อกัน 4 ล็อก หรือลูกค้าจะสามารถเลือกสั่งผลิตเป็น 2 ล็อก 3 ล็อกก็ได้ตามพื้นที่ มีโปรพิเศษเลยสำหรับ 4 ล็อกตัวนี้นะคะ 4 ล็อกตัวนี้ใช้พื้นที่ยาวทั้งหมดเนี่ย3เมตร20 เซน3เมตร20 เซนนะคะสำหรับตู้ใบนี้ ตู้ใบนี้เนี่ยปกติอยู่คาอยู่ที่ 120,000 บาทค่ะ 120,000 บาท สูง 2 เมตร แต่ถ้าเกิดลูกค้าสั่งจองตอนนี้นะคะที่สาขาราชพฤกษ์ใบนี้มีที่เดียวคือสาขาราชพฤกษ์ลดพิเศษเลยเหลือแค่ 80,000 ตัวนี้เนี่ยก็พิเศษอย่างที่ว่าไม่ว่าท่านจะอยากได้เป็น 2 ชิ้น 2 ใบต่อกัน 3 ใบต่อกัน 4 ใบต่อกัน หรือต่อยาวเป็น 5 ใบ สั่งให้เราผลิตได้ หรือบอกว่ามีพื้นที่จำกัดเลยจริงๆ อยากได้ 4 เมตร อยากได้ 5 เมตร อยากได้ 2.5 เมตร ให้เราผลิตตามพื้นที่ได้ด้วยรูปทรงแบบนี้ ด้านล่างเป็นลิ้นชัก ด้านบนเป็นบานเปิดกระจกนะคะ เก็บหนังสือได้ เก็บของจุกจิกได้ เก็บของใช้ได้ สั่งตามพื้นที่ได้ 120,000เหลือ 80,000 ลองแวะมาดูตัวจริงนะคะ ที่สาขาราชพฤกษ์ตู้เก็บของเนี่ยจะทำให้บ้านท่านจัดบ้านได้อย่างเรียบร้อยแน่นอน ลงตัวแน่นอนค่ะ แล้วมาดูตัวจริงค่ะ กับสาขาราชพฤกษ์แล้วพบกันค่ะ